ออนไลน์ได้หมดทุกอย่างที่เราสั่งซื้อนะตรงปกหมดนะเหมือนกับเนี่ยเหมือนกับไปไหนเนี่ยเหมือนเราเนี่ยเราสั่งซื้อมาตรงปก แล้วก็สามารถบลูทูธได้ด้วย แล้วก็เปิดปิดตรงนี้ได้ด้วย ราคาแค่69 บาท ก็ใช้ดีอยู่นะแข็งแรงแข็งแรงแข็งแรงอยู่ในระดับหนึ่งสมควรนะนี่ ควรนะสมควรที่สมควรกับราคาเขาเรียกว่าเหมาะสม เอาไว้ทำไม เราคิดว่า700-800เนี่ยกันระบบกันสั่นกับตัวนี้ ระบบเวลาเราถ่ายวิดีโอ กันสั่นเราคงจะไม่มีตังค์ซื้อ ใช่ไหมคุณโยมเราไม่มีรายได้ นะนั่นแหละ ก็เนี่ยเรามีรายได้เนี่ยคือการสร้างช่อง เนี่ยคุณโยมเข้ามาเนี่ยคุณโยมดูโฆษณาให้เราเนี่ย เหมือนคุณโยมป้ากันดาเนี่ย ตอนนี้ให้คุณโยมเป็นคุณโยมป้ากันดา ญาติผู้ใหญ่เป็นคุณโยมป้าคุณโยมแม่คนหนึ่ง ที่เราเคารพนับถือ รู้จักกันมานานแล้วแหละ แต่เราก็ไม่ได้ค่อยคุยกันนะตอนแรก ก็รู้จักกันติดตามกันมานานนะทีนี้ อย่างนี้แหละเขาเรียกว่าญาติธรรมทางโซเชียล เขาเรียกมิตร กัลยาณมิตรถ้าเราเลือกถูกกลุ่มเราเลือกถูกคน ก็เหมือนกับคบคนพาลพาลไปหาผิดคบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผล ก็อย่างนั้นนะก็เหมือนกับตอนที่เราเป็นนักเรียนเป็นเด็ก เราเลือกคบเพื่อนที่ นำพาเราเนี่ยไปในสิ่งที่ดีเหมือนเราเคยพูดครั้งนั้น ถ้าอย่างนั้นเราเรียนไม่จบใช่ไหมเราจะไปเกเรกับเพื่อนเนี่ยหนุนคุณเลาะเขาป่าไปแห่งไปหาสูบซ่า แต่ก่อนกัญชาเนี่ยเยอะแยะคุณโยมแถวข้างโรงเรียน นะ เยอะแถวบ้านเรา แต่เขาก็จับ สมัยก่อนยังเป็น ยาเสพติด หลอนประสาทหรือเปล่าหลอนประสาทนะน่าจะหลอนประสาทเลย นั่นแหละกัญชา ถ้าพูดไม่ผิดนะต้องขอโทษขออภัยด้วย นั่นแหละ เอาแล้วเพลินเห็นใบไม้ปลิวไหวๆก็หัวเราะทีนี้ใช่ไหมคุณโยม ถ้าคนเคยลอง <laughs> ใบไม้ปลิวก็มองใบไม้ปลิวไหวๆก็หัวเราะ ทานน้ำดื่มน้ำแล้วก็กินของหวานนี่นั่นแหละ กัญชา พอไม่ได้สูบหน่อยอารมณ์หงุดหงิดฉุนเฉียวใครว่าเป็นยาละทีนี้ กัญชานี่เราเคยลองมาแล้ว แล้วเราไม่ติดเพราะอะไรเราไม่ได้ไปสนใจมันเมา เมาแล้วจะมันคือสิตายเนี่ยคุณโยม ยินหัวลงกว้างลงกว้างหมดนี่ อยากตั้งแต่น้ำ คอกระแห้ง นะ มันไม่ดีสักอย่างนะยาเสพติดเนี่ยผมบอกแค่นี้นะคุณโยม นี่และลักษณะที่เราคุย บอกสอนนี่ ว่าสิ่งไม่ดีก็คือยาเสพติดทุกชนิดอย่าไปริลอง เพราะว่าเราริลองแต่เนี่ยเราไม่ได้ติดแต่สิ่งที่เราติด คืออะไร ที่เขาไม่ได้บันทึกไว้เป็นยาเสพติดคือสุรา เหล้าขาว40 ดีกรีเนี่ยเราทำไมถึงติดเราจะบอกให้ฟัง เราเนี่ยดื่มตอนเช้าเพราะว่าข้าวยังไม่ตกท้อง ท้องมันว่างทีนี้ ร่างกายเราจะดูดซับอาหารใช่ไหมคุณโยมเพื่อไป อะไร เพื่อไปใช้เป็นพลังงานในการขับเคลื่อนร่างกาย นี่ในทางวิทยาศาสตร์นะ นี่ไม่มีอาหารลงท้อง ลำไส้กระเพาะเขาก็ดูดอะไรดูดแอลกอฮอล์ ถูกหรือเปล่ามีแอลกอฮอล์หรือแอลกอฮอล์แอลกอฮอล์เนาะแอลกอฮอล์ <laughs> เข้าไป ในเส้นเลือดทีนี้มันก็เลยติดเพราะว่าแอลกอฮอล์ในเม็ดเลือด เยอะทีนี้ถ้าไม่ได้ดื่มเกิดอาการอะไรทีนี้อย่างนี้มือสั่นนี้ทำงานไม่ได้พอดื่มเข้าไปมือนี่นิ่งเลย เชื่อมเหล็กจี๊ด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  นั่นแหละ อันนี้แหละเป็นลักษณะ ทุกชนิดยาเสพติดไม่ดี เพราะฉะนั้นแล้ว คุณโยมทุกท่านก็ไม่ต้องไปรีรองนะท่านเป็นลูกเป็นหลานเข้ามาสดับรับฟัง นะ แต่สำหรับคนโตเนี่ยเขาคงจะผ่านโลกมาเยอะแล้วเขารู้แล้วแหละ สิ่งเสพติดเป็นของไม่ดี ถ้างั้นเขาคงไม่เรียกว่าเป็นยาเสพติด นะ ใช่ไหมคุณโยมป้ากนา นะ